ถ้าวันนี้คุณตื่นมาแล้วใจยังหนักอยู่ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นั่นไม่ใช่เพราะชีวิตยาก แต่เพราะใจยังแบกบางอย่างไว้โดยไม่รู้ตัว คลิปนี้ไม่ได้จะสอนให้คุณหนีปัญหา แต่จะพาใจคุณวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบก ตั้งแต่ลมหายใจแรกของวัน ฟังให้จบ แล้วคุณอาจค้นพบว่า ความสงบที่ตามหามานาน ไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่รอให้ใจคุณหยุดดิ้นเท่านั้นเอง เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ ก่อนที่แสงแรกของวันจะค่อยๆ สาดลงมา ก่อนที่โลกจะเริ่มวุ่นวาย ก่อนที่ใจเราจะถูกดึงไปด้วยเรื่องราวมากมาย มีช่วงเวลาสั้นๆ ช่วงหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ช่วงเวลานั้นคือ ยามเช้า เพราะยามเช้าเป็นเวลาที่จิตยังบริสุทธิ์ ยังไม่ถูกอารมณ์ลากไป ยังไม่ถูกความคิดปรุงแต่งครอบงำ หากเริ่มต้นผิด ทั้งวันก็ผิด หากเริ่มต้นถูก บุญจะหนุนทั้งวันโดยไม่รู้ตัว พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ใจคือประธานของทุกสิ่ง เมื่อใจตั้งอยู่ในกุศล กุศลย่อมนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดี ก่อนแสงแรกของวันหายไป สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การรีบหยิบโทรศัพท์ ไม่ใช่การปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน แต่คือการตั้งจิตให้ถูกทาง เพียงหยุดนิ่ง ระลึกรู้ลมหายใจ และระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย นี่คือการเปิดประตูบุญตั้งแต่ยังไม่ก้าวออกจากเตียง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การมีสติในปัจจุบันขณะ คือรากฐานแห่งปัญญา เมื่อเราหายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างรู้ตัว ใจจะค่อยๆ สงบ ความโลภ ความโกรธ ความหลง จะอ่อนกำลังลงโดยไม่ต้องฝืน ในขณะเดียวกัน เมตตา กรุณา และความปรารถนาดี จะค่อยๆ เกิดขึ้นแทน นี่คือบุญที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่มีพลังยิ่งใหญ่ ก่อนแสงแรกของวันจะผ่านไป ลองแผ่เมตตาออกจากใจเบาๆ ขอให้ตนเองมีความสุข ขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ การแผ่เมตตาเช่นนี้ พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่าเป็นกุศลกรรมอันประเสริฐ ใจที่เริ่มต้นวันด้วยเมตตา จะดึงดูดเหตุปัจจัยที่ดีเข้ามาโดยธรรมชาติ เมื่อใจเป็นบุญ คำพูดก็เป็นบุญ การกระทำก็เป็นบุญ ทั้งวันทั้งคืนย่อมได้รับอานิสงส์โดยไม่ต้องอ้อนวอนใคร นี่แหละครับ สิ่งเล็กๆ ก่อนแสงแรกของวันหายไป ที่หากทำอย่างสม่ำเสมอ บุญจะหนุนแรง ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่สงบ เบา และงดงามขึ้นอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน แต่เปลี่ยนจากใจเป็นจุดเริ่มต้น เมื่อใจเริ่มต้นวันได้ถูกทางแล้ว สิ่งที่ตามมาคือพลังละเอียดที่หลายคนมองไม่เห็น แต่พระพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างชัดเจน นั่นคือกระแสของจิต เพราะจิตที่ตั้งมั่นในกุศลตั้งแต่ยามเช้า จะไหลไปในทางกุศลตลอดทั้งวัน ต่อให้ต้องพบเหตุไม่ถูกใจ ใจก็ไม่ตกต่ำง่าย ต่อให้ต้องเจอคำพูดกระทบ ใจก็ไม่หวั่นไหวเร็ว นี่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่คือธรรมชาติของเหตุและผลตามคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชีวิตของเราถูกขับเคลื่อนด้วยเจตนา และเจตนานั้นเริ่มต้นที่ใจ หากยามเช้าใจเต็มไปด้วยความเร่ง ความกังวล และความกลัว ทั้งวันก็จะถูกความเร่งนั้นผลักไปอย่างไม่รู้ตัว แต่หากยามเช้าใจได้สัมผัสความสงบแม้เพียงเล็กน้อย ความสงบนั้นจะกลายเป็นเกราะคุ้มครองใจ ทำให้เรามีสติรู้ทันอารมณ์ ก่อนที่จะเผลอพูดหรือทำสิ่งที่สร้างกรรมใหม่ ในทางธรรมะ การเริ่มต้นวันด้วยสติ คือการตัดวงจรของความเคยชินเดิมๆ วงจรที่ตื่นมาก็ฟุ้ง คิดมาก เปรียบเทียบ และเผลอสร้างทุกข์ให้ตัวเองตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่นอน พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราเห็นโลกตามความเป็นจริง และการจะเห็นได้ชัด ใจต้องไม่ถูกอารมณ์ครอบงำตั้งแต่ต้นวัน เมื่อเราฝึกเริ่มเช้าอย่างมีสติทุกวัน ใจจะค่อยๆ เรียนรู้ว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่การไม่ถูกลากไปตามความคิด ความทุกข์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้เกิดเพราะเหตุการณ์ แต่เกิดเพราะใจเข้าไปยึด และช่วงเวลาก่อนแสงแรกของวันนี้เอง คือเวลาที่การปล่อยวางทำได้ง่ายที่สุด เพราะใจยังอ่อน ยังแข็ง ยังไม่ถูกเรื่องราวทั้งวันถาโถม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติย่อมไม่ประมาท และผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตกต่ำ เมื่อเราไม่ประมาทตั้งแต่ยามเช้า ทั้งวันก็จะดำเนินไปด้วยความระมัดระวังทางใจ พูดน้อยลงแต่ลึกขึ้น ทำช้าลงแต่ถูกต้องขึ้น และคิดน้อยลงแต่มีปัญญามากขึ้น นี่คือผลของบุญที่เกิดจากใจ ไม่ใช่บุญที่อาศัยพิธี แต่อาศัยความเข้าใจในธรรม หากใครทำสิ่งนี้ซ้ำๆ ทุกเช้า วันหนึ่งจะสังเกตได้ว่า ใจเบาขึ้น ความทุกข์เบาลง และชีวิตไม่ต้องดิ้นรนเหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอก แต่เปลี่ยนจุดตั้งต้นของใจ และนั่นแหละครับ คือความลึกซึ้งของคำสอนพระพุทธเจ้า ที่สอนให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ทุกเช้า ก่อนที่แสงแรกของวันจะเลือนหายไป ด้วยใจที่ตื่นรู้ สงบ และเป็นบุญ เมื่อใจได้เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความตื่นรู้และไม่ประมาทแล้ว สิ่งที่ค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างเงียบงันคือ ปัญญา ปัญญาที่ไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการเห็นตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน จะมองเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งได้ชัดขึ้น และเมื่อเห็นความไม่เที่ยง ใจก็จะค่อยๆคลายความยึดถือโดยไม่ต้องบังคับ หลายคนแสวงหาความสุขจากการเปลี่ยนแปลงชีวิตภายนอก แต่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มจากภายใน และช่วงเวลาก่อนแสงแรกของวัน คือช่วงที่ใจพร้อมที่สุดต่อการเรียนรู้ความจริงนี้ เพราะใจยังไม่ถูกรบกวนด้วยบทบาท หน้าที่และความคาดหวังจากใคร เป็นช่วงที่เราได้กลับมาอยู่กับความเป็นมนุษย์ธรรมดา ที่หายใจเข้าออก รับรู้และอยู่กับความจริงตรงหน้า เมื่อเราฝึกใจให้สงบในยามเช้าอย่างสม่ำเสมอ ใจจะเริ่มมองเห็นว่า สิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญมาก แท้จริงแล้วก็เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวคำพูดบางคำที่เคยทำให้เจ็บ ก็เป็นเพียงเสียงที่เกิดแล้วดับ อารมณ์ที่เคยรุนแรงก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่มาแล้วก็ไป การเห็นเช่นนี้ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่เพิ่มทุกข์ให้ตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา และการเห็นธรรมไม่ได้เกิดจากการท่องจำแต่เกิดจากการสังเกตใจตนเองอย่างต่อเนื่อง ยามเช้าจึงเป็นเหมือนประตูบานแรกของการภาวนาในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องนั่งนาน ไม่ต้องพิธีมาก เพียงมีสติรู้กาย รู้ใจ และยอมรับสิ่งที่เป็น นั่นก็เพียงพอที่จะให้ธรรมะค่อยๆทำงาน เมื่อธรรมะเริ่มทำงานในใจ ชีวิตจะไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่จะสมดุลมากขึ้น เราอาจยังเหนื่อย ยังมีภาระ ยังมีปัญหา แต่ใจจะไม่จมไปกับสิ่งเหล่านั้นเหมือนเดิม เพราะมีฐานของสติรองรับอยู่ ฐานที่สร้างขึ้นทุกเช้าอย่างเงียบๆ ก่อนที่แสงแรกของวันจะผ่านพ้นไป และนี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องความไม่ประมาท เพราะผู้ไม่ประมาทในยามเช้าย่อมไม่หลงทางในยามค่ำ เมื่อเราดูแลใจตั้งแต่ต้นวัน ทั้งวันก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมโดยไม่รู้ตัว ทุกก้าวที่เดิน ทุกคำที่พูด และทุกการตัดสินใจ จะค่อยๆมีสติและเมตตาแทรกอยู่เสมอ นี่แหละครับคือบุญที่ลึก บุญที่ยั่งยืน และบุญที่พาใจเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ ตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้อย่างอ่อนโยน แต่มั่นคง เมื่อการเริ่มต้นวันด้วยสติได้กลายเป็นรากฐานของใจแล้ว สิ่งหนึ่งที่ค่อยๆชัดขึ้นคือความจริงของความทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงไม่ได้สอนให้เรากลัวทุกข์ แต่สอนให้รู้เท่าทันทุกข์ เพราะเมื่อรู้ทัน ทุกข์จะไม่สามารถครอบงำใจได้เหมือนเดิม และช่วงเวลาเงียบสงบก่อนแสงแรกของวัน คือช่วงที่การรู้ทันนี้เกิดได้ง่ายที่สุด ในยามเช้าเมื่อใจไม่ถูกรบกวน เราจะเริ่มสังเกตได้ว่า ความคิดทั้งหลายเกิดขึ้นเอง แล้วก็ดับไปเอง ไม่ต้องไปผลักไส ไม่ต้องไปดึงไว้ เพียงรู้ว่ากำลังคิด ใจก็จะไม่หลงตาม พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ความหลงไม่ได้อยู่ที่ความคิด แต่อยู่ที่การเผลอเชื่อความคิดนั้นว่าเป็นเรา เป็นของเรา และการตื่นรู้ยามเช้าคือการฝึกปล่อยความเข้าใจผิดนี้ทีละเล็กทีละน้อย เมื่อเราฝึกสังเกตใจในยามเช้าอย่างต่อเนื่อง จะเริ่มเห็นว่าความอยาก ความคาดหวัง และความกลัว ล้วนเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวตนถาวร การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจเบาลงอย่างลึกซึ้ง เพราะเราไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้บนบ่าอีกต่อไป สิ่งใดทำได้ก็ทำ สิ่งใดเกินกำลังก็วาง นี่คือปัญญาที่ไม่ได้มาจากการคิด แต่เกิดจากการเห็น พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอิทัปปัจจยตา คือเมื่อมีเหตุ สิ่งนั้นจึงมี เมื่อเหตุดับ สิ่งนั้นย่อมดับ หากยามเช้าเราใส่เหตุแห่งสติและเมตตาลงไป ผลที่ตามมาคือความสงบและความอ่อนโยนตลอดวัน แต่หากยามเช้าใส่เหตุแห่งความฟุ้งซ่านและความเร่งรีบ ผลที่ได้ก็คือความวุ่นวายที่ตามมาอย่างไม่รู้จบ นี่ไม่ใช่คำสอนเชิงนามธรรม แต่คือกฎธรรมชาติของใจ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่ดูแคลนช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนแสงแรกของวันอีกต่อไป เพราะเราจะรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่เรากำลังเลือกทิศทางของชีวิตทั้งวัน ไม่ใช่ด้วยการอธิษฐาน แต่ด้วยการตั้งเหตุให้ถูก ใจที่เริ่มต้นวันด้วยความรู้ตัว จะไม่ถูกกระแสโลกพัดพาไปง่าย ๆ ต่อให้ต้องอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ใจก็ยังมีที่ยืน และเมื่อใจมีที่ยืน ชีวิตก็จะไม่โคลงเคลง เราจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์ ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่ใจที่รู้เท่าทันตนเอง นี่คือความลึกซึ้งของการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ที่พระพุทธเจ้าทรงเมตตาชี้ทางไว้ ให้เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด คือการดูแลใจในยามที่โลกยังเงียบ ก่อนที่แสงแรกของวันจะเลือนหายไป เมื่อใจได้เห็นเหตุและผลของการตั้งต้นวันอย่างชัดเจนแล้ว สิ่งถัดมาที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้พิจารณาคือ การไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะแม้เราจะเริ่มวันด้วยสติและเมตตา หากยังเผลอเอาใจไปผูกกับผลลัพธ์ ใจก็ยังทุกข์ได้ การปฏิบัติในยามเช้าจึงไม่ใช่เพื่อขอให้ทั้งวันราบรื่น แต่เพื่อฝึกใจให้วางได้ แม้ในวันที่ไม่เป็นดั่งใจ ในช่วงเวลาที่โลกยังนิ่ง หากเราหันกลับมาดูใจอย่างซื่อสัตย์ จะพบว่าใจมักเผลออยากให้วันนี้ดี อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน พระพุทธองค์ทรงสอนให้รู้เท่าทันความอยากนี้ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องตำหนิ เพียงเห็นว่านี่คือความอยาก ใจก็จะไม่ถูกมันพาไปไกล การเห็นเช่นนี้คือการคลายปมทุกข์ตั้งแต่ยังไม่เกิดเหตุ เมื่อฝึกเช่นนี้ทุกเช้า ใจจะเริ่มมีคุณสมบัติสำคัญคืออุเบกขา ความวางเฉยอย่างมีปัญญา ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือความสามารถในการรับรู้สิ่งต่างๆ โดยไม่ถูกดูดเข้าไป เราจะยังทำหน้าที่ ยังรับผิดชอบ ยังตั้งใจ แต่ไม่แบกอารมณ์เกินจำเป็น นี่คือความอิสระภายในที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า เป็นความสุขที่ประณีต ยามเช้ายังเป็นเวลาที่เหมาะแก่การพิจารณากาย พระพุทธองค์ทรงสอนให้ระลึกว่า กายนี้ไม่เที่ยง เป็นเพียงที่อาศัยชั่วคราวของจิต เมื่อเราหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว จะเห็นว่ากายทำงานตามธรรมชาติ ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องบังคับ การเห็นเช่นนี้ทำให้ใจถ่อมลง คลายความหลงในตัวตน และเกิดความอ่อนโยนต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อใจอ่อนโยน เมตตาจะไม่ใช่คำพูด แต่จะกลายเป็นท่าทีของชีวิต เราจะฟังมากขึ้น รีบน้อยลง ตัดสินช้าลง และให้อภัยง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการพยายามเป็นคนดี แต่เกิดจากใจที่ถูกฝึกให้เห็นความจริงตั้งแต่ยามเช้า ก่อนที่เรื่องราวทั้งวันจะเข้ามา พระพุทธเจ้าทรงย้ำว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า หากหัวหน้าถูกทาง ลูกน้องย่อมไม่หลงทาง เมื่อเราให้เวลากับใจในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดของวัน ใจก็จะทำหน้าที่นำชีวิตไปในทางที่เบาและตรงขึ้น แม้โลกจะยังไม่เปลี่ยน แต่ภาระในใจก็จะน้อยลง และเมื่อภาระน้อยลง ปัญญาจะมีพื้นที่ทำงาน เราจะเริ่มเห็นทางเลือกมากขึ้น เห็นทางออกมากขึ้น และเห็นคุณค่าของความสงบมากขึ้น นี่คือผลของการไม่ละเลยช่วงเวลาอันมีค่าก่อนแสงแรกของวัน ช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงมองว่า หากดูแลให้ดี จะเป็นเสมือนรากที่หล่อเลี้ยงทั้งต้น ให้ยืนได้มั่นคงท่ามกลางลมแรงของชีวิตอย่างไม่หวั่นไหว เมื่อใจเริ่มมั่นคงจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว สิ่งหนึ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างละเอียด คือความไวต่อสติ ใจจะเริ่มรู้ทันได้เร็วขึ้น เร็วกว่าความเคยชินเดิม เร็วกว่าการเผลอหลงอารมณ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติที่เกิดบ่อยๆ จะกลายเป็นกำลัง และกำลังของสตินี้เองที่ทำให้ใจไม่ถูกกระแสโลกพัดไปโดยง่าย เมื่อสติมีกำลัง เราจะเริ่มเห็นช่องว่างเล็กๆ ระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง ช่องว่างนี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะในช่องว่างนั้นมีอิสระ เราไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทันที ไม่จำเป็นต้องตัดสินทันที ใจมีเวลาหยุด มีเวลารู้ และมีเวลาวาง นี่คือผลลึกของการฝึกใจตั้งแต่ยามเช้า ที่หลายคนไม่เคยสัมผัส เพราะไม่เคยให้โอกาสใจได้หยุดจริงๆ พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ผู้ใดรู้จักหยุด ผู้นั้นย่อมเห็นทาง การหยุดในที่นี้ไม่ใช่การหยุดทำหน้าที่ แต่คือการหยุดใจไม่ให้ไหลตามอารมณ์ และช่วงก่อนแสงแรกของวัน คือการฝึกหยุดที่อ่อนโยนที่สุด เพราะยังไม่มีแรงดึงจากโลกภายนอกมากนัก ใจจึงเรียนรู้ได้ง่าย ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องกด เมื่อฝึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มสัมผัสความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใด ความสุขจากความสงบ จากความพอดี จากการไม่ต้องเป็นอะไรเพิ่ม พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความสุขเช่นนี้เรียกว่าสุขอันประณีต เป็นสุขที่ไม่ทิ้งร่องรอยของทุกข์ตามมา ต่างจากสุขที่ได้จากการเสพ ที่ยิ่งเสพยิ่งต้องการมากขึ้น ในระดับที่ลึกขึ้น ใจจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เรายึดว่าเป็นตัวเรา แท้จริงแล้วคือกระแสของสภาวะที่เปลี่ยนตลอดเวลา ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ล้วนเกิดแล้วดับ การเห็นเช่นนี้ไม่ทำให้ใจว่างเปล่า แต่ทำให้ใจเบา เพราะไม่ต้องปกป้องตัวตนที่ไม่คงอยู่ นี่คือประตูของการคลายทุกข์อย่างแท้จริง ตามคำสอนของพระพุทธองค์ ยามเช้าจึงไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นของวัน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ชีวิต ทุกเช้าที่เราเลือกดูแลใจ เรากำลังสะสมเหตุแห่งปัญญาอย่างเงียบๆ ปัญญาที่ไม่โอ้อวด ไม่เร่งรัด แต่ค่อยๆ เปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก มองผู้อื่น และมองตนเอง และเมื่อมุมมองเปลี่ยน ความทุกข์ย่อมเปลี่ยนรูป จากสิ่งที่เคยกดทับใจกลายเป็นบทเรียน จากสิ่งที่เคยทำให้หวั่นไหว กลายเป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลของการตั้งเหตุที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงเวลาที่มีพลังที่สุดของวัน ดังนั้นก่อนที่แสงแรกของวันจะเลือนหายไปในทุกๆเช้า หากเรายังเลือกกลับมาหาใจ เลือกตั้งสติ เลือกเมตตา และเลือกวาง เรากำลังเลือกเส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ เส้นทางที่อาจดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง มั่นคง และพาใจเข้าใกล้ความพ้นทุกข์มากขึ้นในทุกลมหายใจ เมื่อเราเริ่มมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อกลั่นแกล้งเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อสะท้อนใจเรา บางเหตุการณ์เข้ามาเพื่อให้เราเรียนรู้ความอดทน บางเรื่องเข้ามาเพื่อสอนให้เราปล่อยวาง และบางความเจ็บปวดก็เข้ามาเพื่อเตือนว่าเรากำลังยึดบางสิ่งแน่นเกินไป ชีวิตจึงไม่ใช่สนามสอบที่ใครสอบผ่านก่อนคือผู้ชนะ แต่เป็นเส้นทางฝึกใจที่ใครเข้าใจเร็ว ใครวางได้เร็ว คนนั้นจะเบากว่า ไม่ใช่เพราะมีปัญหาน้อยกว่า แต่เพราะไม่แบกปัญหาทั้งหมดไว้ในใจ หลายคนเหนื่อยไม่ใช่เพราะชีวิตโหดร้าย แต่เพราะใจยังต่อสู้กับความจริง ยังอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิด อยากให้คนอื่นเข้าใจ อยากให้ผลลัพธ์ออกมาสวยงามเร็วๆ แต่ธรรมชาติของชีวิตไม่เคยเร่งใคร และไม่เคยอธิบายตัวเองให้ใครฟัง เมื่อใจเริ่มยอมรับว่า บางเรื่องแก้ไม่ได้ในวันนี้ บางคนเปลี่ยนไม่ได้ในชาตินี้ และบางคำตอบต้องใช้เวลาเป็นคนเฉลย ความทุกข์จะค่อยๆคคลายลงอย่างเงียบๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว แท้จริงแล้ว ความสงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหา แต่เกิดจากการที่ใจไม่วิ่งไล่หนีปัญหาอีกต่อไป เราเพียงมองมัน เห็นมัน และอยู่กับมันอย่างไม่ปรุงแต่ง ไม่โทษใคร ไม่โทษตัวเอง และไม่เร่งให้มันหาย และในจังหวะที่ใจหยุดดิ้นนั่นเอง ปัญหาหลายอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย บางอย่างหายไปเอง บางอย่างยังอยู่ แต่ไม่ทำร้ายใจเราเหมือนเดิม เพราะใจเราโตพอที่จะอยู่กับมันได้ นี่แหละครับ คือการเติบโตทางจิตใจที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากคำพูดสวยๆ แต่ดูจากวันที่เราเจอเรื่องเดิม คนเดิม สถานการณ์เดิม แล้วใจเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เมื่อใจเริ่มนิ่งพอ เราจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นคือความทุกข์จำนวนมาก ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากเสียงในใจที่ตีความสิ่งนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราไม่ได้เจ็บเพราะเหตุการณ์ แต่เจ็บเพราะใจยังเล่าเรื่องเดิมให้ตัวเองฟังไม่หยุด และทันทีที่เราหยุดเล่าเรื่อง ใจก็หยุดเจ็บ โดยที่โลกภายนอกไม่ได้เปลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียว ตรงจุดนี้เองที่หลายคนเริ่มเข้าใจว่า การปล่อยวาง ไม่ใช่การไม่รับรู้ ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การทำเป็นเข้มแข็ง แต่คือการยอมให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ โดยที่ใจไม่เข้าไปควบคุมผลลัพธ์ เรายังทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิม ยังดูแลชีวิต ยังแก้ปัญหาเท่าที่ทำได้ แต่ไม่ฝากความสุขทั้งหมดไว้กับคำว่า ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น เมื่อใจไม่ผูกเงื่อนไขกับความสุข ความเบาก็เกิดขึ้นทันที ลึกลงไปอีก เราจะเริ่มเห็นว่า ตัวตนที่เคยปกป้อง เคยอธิบาย เคยเรียกร้องความยุติธรรม แท้จริงแล้วเป็นเพียงความคิดชุดหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เราอย่างที่เคยเข้าใจ และเมื่อความเป็นเราเบาลง ความคาดหวังจากโลกก็เบาลงตามไปด้วย เราไม่ต้องชนะใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไร และไม่ต้องให้ทุกคนเข้าใจเรา เพราะความเข้าใจจากภายนอกไม่เคยทำให้ใจสงบได้ เท่ากับการเข้าใจตัวเอง ในระดับนี้ใจจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้สิ่งที่อยากได้ แต่เกิดจากการไม่ดิ้นรนกับสิ่งที่มีอยู่ ทุกลมหายใจกลายเป็นสิ่งธรรมดาที่มีค่า ทุกช่วงเวลากลายเป็นครูที่กำลังสอนเราอยู่เงียบๆ และเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันได้จริง ความกลัวอนาคตจะค่อยๆ จางหาย ความค้างคาในอดีตจะค่อยๆ คลายตัว เหลือเพียงความรู้สึกพอดีที่ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่ม นี่คือความสงบที่ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบาย แต่สัมผัสได้จากข้างใน
เมื่อพาใจลงมาถึงระดับแก่นธรรมจริง ๆ เราจะเริ่มเห็นว่า แก่นของทุกปัญหาในชีวิตไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา และไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ใด ๆ เลย แต่อยู่ที่ความไม่รู้เท่าทันใจของตนเอง พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ชัดเจนว่า ทุกข์เกิดเพราะอุปาทาน คือการเข้าไปยึดถือ และหลงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นของเรา เป็นเรา หรือเป็นตัวตนของเรา เรายึดความคิดว่าเป็นความจริง เรายึดอารมณ์ว่าเป็นตัวเรา เรายึดสถานะว่าเป็นคุณค่าของชีวิต แต่เมื่อพิจารณาลงไปอย่างตรงไปตรงมา จะเห็นว่าทุกอย่างที่เรายึดล้วนเกิดขึ้นชั่วคราว แล้วก็ดับไปทั้งสิ้น ความสุขก็อยู่ไม่นาน ความทุกข์ก็อยู่ไม่นาน แม้แต่ตัวตนที่เราหวงแหนก็เปลี่ยนไปทุกขณะ ตรงนี้เองคือจุดที่ปัญญาเริ่มทำงานจริงๆ ไม่ใช่ปัญญาจากการฟัง ไม่ใช่ปัญญาจากการจำ แต่เป็นปัญญาที่เห็นด้วยใจ เห็นว่าไม่มีอะไรควบคุมได้ทั้งหมด เห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง และเห็นว่าการวางคือทางออกเดียวของความทุกข์ เมื่อใจยอมวางโดยไม่ฝืน ความเบาจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อใจไม่ยึด ความสงบจะเผยตัวออกมาเองโดยไม่ต้องแสวงหา นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการจัดการโลกภายนอก แต่เกิดจากการรู้เท่าทันโลกภายใน และเมื่อใจถึงจุดนี้ การทำบุญที่แท้จริงจะไม่ใช่เพียงการให้ทาน หรือการประกอบพิธีกรรมเท่านั้น แต่คือการไม่สร้างภพใหม่ให้กับใจ ไม่ต่อเติมความทุกข์ให้ตัวเอง และไม่หลงตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น การตื่นเช้ามาแล้วตั้งจิตให้ถูกต้อง ตั้งสติให้มั่น และวางใจให้อยู่กับความจริงตรงหน้า นี่แหละคือบุญที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า เป็นบุญที่พาใจพ้นทุกข์ได้จริง
เจริญพร ก่อนจะจบคลิปนี้ ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน ค่อยๆ วางทุกอย่างลงชั่วครู่ วางความคิด วางความกังวล วางเรื่องราวที่ใจแบกมาโดยไม่รู้ตัว แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจของตนเองอย่างอ่อนโยน ชีวิตของเราผ่านเรื่องราวมามากมาย บางเรื่องเราเข้มแข็ง บางเรื่องเราเงียบงัน บางบาดแผลเราไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แต่ทั้งหมดนั้นไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่าเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าวันนี้คุณยังหายใจอยู่ ยังฟังคลิปนี้อยู่ นั่นแปลว่า ใจของคุณยังไม่ยอมแพ้ต่อความทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า ไม่มีใครต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ความทุกข์ไม่ได้ต้องการให้เราทน แต่ต้องการให้เราเห็น และเมื่อเห็นอย่างถูกต้อง ใจก็จะค่อยๆ วางได้เอง ไม่ต้องรีบดีขึ้น ไม่ต้องฝืนเข้มแข็ง ไม่ต้องโทษตัวเอง แค่รู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ล้วนมาเพื่อสอน แล้วก็จะผ่านไป ถ้าวันไหนใจอ่อนล้า ขอให้จำไว้ว่า ความสงบไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ตรงจุดที่เราไม่ดึง ไม่ผลัก และไม่ตัดสินใจตัวเอง ขอให้บุญจากการฟังธรรมในวันนี้ ค่อยๆ ซึมลงไปในใจคุณ เหมือนแสงแรกของวันที่ไม่ได้เร่ง ไม่ได้ดัง แต่ให้ความอบอุ่นอย่างสม่ำเสมอ ขอให้ใจคุณเบาลงในสิ่งที่ควรวาง หนักแน่นในสิ่งที่ควรรักษา และอ่อนโยนกับตัวเองให้มากขึ้นในทุกวัน สาธุ ขอให้ทุกท่านพบความสงบที่แท้จริงภายในใจของตนเองครับ